ไม่เหมาะสมที่มันจะมาเป็นกรรมการ MUT
อ่า MUT เขาเลือกเราแล้ว
ที่จริงก่อนมาขายยำนางเป็น organize
ใช่ดูออกกันไดมายี่สิบ
เป็น organize มายี่สิบ
ปี แล้วทีเนี้ยเราก็ทำเวทีผู้ชาย
เวทีผู้ชายที่ไหนกัน
หลังจากนั้นก็จบไปแล้วก็ทำให้เวียดนาม แล้วก็แมนหัน
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมีกระแสว่าตาลอยากจะไปกลับไปประกวดมิสแกรนด์ใช่
แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนเราเจนทุกอย่างแล้วอะไรก็เลยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากเห็นตัวเองในเวอร์ชันนี้
อืม
ขอต้อนรับแต๋ง
ครับ
After ขายยำไม่ไม่สหายนะวันนี้เนาะ
ขายสิแม่
แต๋งจากร้านโคตรยำแล้วก็
After ย
After ยำ
อะไรนะ
After ยำ
ทุกแมตช์เราเนี่ยทุก
อ๋อ
อาเตอร์ยำ
แมตช์ นางเป็นอย่างนี้ตลอด อายุไง อายุเราลืม
อ๋อร้านอะไรนะลูก
เออ After ยำ
After ยำ
เจอกันอาทิตย์กี่ครั้งยังลืม
โบ๊ะมาก
เออโบบาโบบา
แล้วก็ น้ำตาลด้วยนะคะ
ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
เขาเขาชอบกินโคตรยำไง
เออ เออ เบาได้เบานะลูกนะ
ต้องเอารับคู่นี้ถือว่าเป็นสายนางงามอย่างแต๋งตอนนี้เป็น
เป็น
เป็นกรรมการ
กรรมการ
กรรมการ
นางงามแล้ว
กรรมการแม่กรรมการ MUT
ใช
อ่ะคือ่ยังไงคะ
เออ ก็เขาเชิญมาแค่นั้นเองเขาเชิญมาแต่ว่าจริงแต่จริง
อืม คือ ค่ะ
ๆ แล้วโดยตัวแต่งเองแต่งชอบนางนางงามตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
คือ
หนูทำตั้งแต่สองพันหกขา
เอาแน่นอนแหละเวลาคนนึกถึงแต่งก็จะนึกถึงว่าเป็นแบบพ่อค้าเป็น
พ่อค้า
แม่สิแม
แม่ค้าขอโทษ
แม่ค้า
่
เป็นแม่ค้า
แม่ค้าต้องตำ
เป็นแม่ค้า เนี่ยนึกถึงเป็นแม่ค้ายำอร่อย
แป๊บนึง ฉันไว้ใจใครไม่ได้เลยตรงเนี้ยใครส่งเธอมา แม่เออ
ไม่แล้วคือคนก็เลยแบบมันมีดราม่า
อ่า
ว่าแบบไม่เหมาะสมที่มันจะมาเป็นกรรมการ MUT
อ่า
ตรงเนี้ยอยากบอกอะไรเขา
คืออยากจะบอกว่าถ้ารู้จริง ๆ แล้วสอง
เสียงปกติค่ะ
แม่อยู่ในลุคนางงามทุกสวย
ต้องสวย
ต้องสวยว่าขายของถูกจริง
เขาตัดชุดมาแพงต้องให้เขาเสียงสอง
เออ
เออ
จริง ๆ แล้ว ย้อนอดีตตาลเป็นไรลูก
เปล่าเอาเลยค่ะ
ตอบแต่งมาค่ะ
จะบอกว่าอะไรอีตาเนี่ยตัวแสบเลยจะบอกให้
ใช่
แม่
อย่างเงี้ยเออ
แม่ ตอบตาลมาข่าวอ่ะ
ตอบตาลค่ะ
เอามึงจะตอบคำถามหรือจะเล่นคะโอเคค่ะ
ตอบตอบ
ตอบ
โอเคค่ะ
ตอบ
ตอบได้ค่ะตอบได้
ตอบค่ะ
ถามว่าไงนะ
ค่ะ ถามว่ามันดราม่า
คือดราม่าเขาบอกว่าไม่เหมาะสม แต่ถ้าย้อนอดีตไปจริง ๆ แล้วนะหนูเริ่มตั้งแต่ปี สองพันหก ฉันจะสอนสาครจันทร์สองพันสิบเอ็ดน่ะหนูสอนตั้งแต่ สิบห้านะแม่
สอนอะไรนะ
โอ้เหรอ
นางงาม
อ๋อสอนนางงาม
เธอสอนนางงาม
แล้ว
เป็นพี่เลี้ยงนางงามมาก่อน
เหรอ
ไม่สอนเฉยๆสอนเดิน
สอนยังไงสอนเดินจริงเหรอ
เอ้าเธอฉันจบเวียดนาม
อะไรนะ
แม่
เธอสอนเดินเหรอ
เธอเป็นคนสอน
แม่
เห็น
เดิน
สอนเดินตอนอายุสิบห้าเอ้า
มาตาลยังอึ้งเลย
เอาอีตาจะไปทำหน้า
อ่า
ตาลอึ้งเลยอ่ะ
งั้นน่ะ
ตันอย่าอึ้งตันอย่าอึ้ง
ไม่รู้อ่ะ
หนูสอนมาหลายคนแต่ว่าหนูไม่ได้มาบอกใคร
อ่า
ตอนมาเวทีใหม่ๆหนูก็ทำเวทีผู้ชายแม่จำได้ไหมเวทีผู้ชายห้าปีที่แล้วเอาอายุเยอะแล้วก็ลืมเนี่ยเราอะ
ดูจากหน้าแม่แล้วไม่น่าจะรู้
แล้วทีเนี้ยเราก็ทำเวทีผู้ชาย
เวทีผู้ชายที่ไหนกัน
ทำเวทีประกวดนางงาม
เสร็จแล้ว เวทีผู้ชายก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จบไปแล้วก็ทำมิดโกรฟให้เวียดนาม
ใน อ่าโอเค
แล้วก็แมนหัน
โอ้
อ๋อเห
อ๋อเหรอ
อยู่อยู่เบื้อง
รอ
ทำมาหลายงาน
หลังใช่
เดินให้ดูหน่อย
อ๋อก็
อ่ะได้นะ
ไหนสอนยังไงอ่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดินหน่อย
ได้นะ
สอนหน่อย
อ่ะเดินให้ดู
สอนสอน
สมมติ
หน่อยจะได้เชื่อ
สอน
ครูแต่งขาครูแต่ง
สอน
อ่า
ขาหนูอยากจะประกวดนางงามค่ะ
ต้องมี full turn ด้วยนะ
ได้คือจะบอกว่าสิ่งแรกก็ต้องโรไหล่ก่อนหลังชิดหน้าชิดหลังชิด
นี่
ไปเดินไป
เก็บหน้า
นี่นี่
ยังไงวะ
ท้องอะยังไงอีกลูก
หนูหนูไป ไปเดินเล่นกันข้างหลัง
ไม่ยังไงหลัง
ไปเดินเล่น
ไม่
ชิด
กันข้างหลัง
มันมันต้องโรไหล่ปุ๊บเก็บหน้าท้อง
อ๋อ
ไม่ต้อง
หลังตรงนี้ตรงนี้ต้องเจ็บ muscle มันต้อง memory
เออ
เวลาเดินเธออ่ะเออยืนอ่ะมันก็ปกติเวลาเดินอย่างเงี้ยกรรมการอยู่ฝั่งนี้แล้วก็แบบเปิดตัวไหล่นิดนึงนะเอียงนิดนึงไปปุ๊บปั๊บปั๊บ
เดินเอียงเหรอเดินเอียง
เออ
full turn ปุ๊บอ่ะแม่เบะปากทำไม
อ๋อต้องเดินเอียงอ่ะ
บ้ากูเบี้ยว
เออก็เป็นครูสอนจริงๆเนาะ
เป็นเป็นเบี้ยวก็ต้องไปรักษาแม่ กินยานอนหลับนะ เราอะ
นี่แสดงให้เห็นว่าเราเราก็แบบว่าเหมาะสมที่จะเป็นกรรมการแหละเพราะว่าอยู่ในเวทีนี้มานาน
เขาเลือก เขาเลือกแล้วก็ให้ในเรื่องของ attitude บลาบลาอะไรต่างๆนั้นนะเขาเลือก
อืม อืม
MUT เขาเลือกเราแล้ว
ที่จริงก่อนมาขายยำนางเป็น
อืม
organize
ใช่หนูออกกันไดมา
อ
เป็น
ยี่สิบปี
ืม
organize มายี่สิบ
อยู่
อ๋อโอ้โหก็
ปีจัดงงจัด
ในแวดวงนี้
รู้เรื่องหมดทุกอย่างอยู่แล้วอะเน
งาน
ใช่
อะ
ประกงประกวด
ซึ่งออร์แกน จะบอกว่า organize หนูก็ไม่ได้บอกใครเหมือนกันหนูทำงานให้จีนทำงานไหมสองหมื่นคนหนูกลัวคนมาแย่งลูกค้าหนูหนูก็
ครับ
อืม
ไม่บอกไม่ลงเพจไม่ลงเพจไม่ไม่โซเชียลอะไรเลย
แต่ก็ไม่มีใครอยากรู้นะลูก
อยู่เบื้องหลัง โอ๊ยเจ็บ
แม่หนูเป็นแขกรับเชิญ
อ๋อเหรอไม่ใช่ อ๋อ
แขกรับเชิญ
เจ็บ
อันนี้ไม่ใช่คุยแหลกแม่
โอเค อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออแฉ
อืม
ก็แฉไง
เออ แฉเอาแฉเอา
แฉ
นี่ไงนอตอมาแล้วหนึ่ง
อ่ะอย่าง
เออ
support support
อย่างน้ำตาลเองถือว่าเป็นเจ้านางงามเจ้าของมงกุฎมิสเอ่อไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี
มิส
สอง
Miss Universe Thailand
มิสยูนิเวิร์สไทย
มิสยูนิเวิร์สไทย
Miss Universe Thailand
แลนด์
แลนด์
อ่า
อืม
ตอนรุ่นคุณแดงป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะรุ่นคุณแดง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นของคุณแดงปีห้าเก้า
ใช่ค่ะ
อืม
เรียกว่ามันผ่านไปหลายปีมากแล้วเนาะกี่ปีแล้วหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปี
ห้าเก้าก็เจ็ด
อ่ะแต่
ค่ะ
ปีละ
ก็ยอมรับว่าปีน้ำตาลเป็นปีที่คนที่เป็นแฟนคลับนางงามเชียร์สนุกมาก
อืม
ที่สุด
เชียร์สนุกมากจริงๆ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเขา
แม่
เป็นแมตช์หยุดโลก
คือจะบอกมาหยุดโลกวันนั้นหนูอยู่ในวัดสามสิบหรือสามสิบเอ็ดมกรา
จริง อืม
หนูอยู่ในวัดทำบุญอยู่แม่สาธุเรื่องจริง
อืม
อืม
แล้วทีนี้ต้องเชียร์น้ำตาลอ่ะต้องเชียร์น้ำตาลอ่ะ
อะไรนะลูก
อยู่ในวัด
กำลังถามน้ำตาลอยู่ลูกมันผ่านไปแล้วมันเป็นยังไงลูกไม่ได้ถามว่าตอนพี่ยังไม่ได้ถามเลยลูกว่าตอนนั้นหนูอยู่ไหนหนูทำอะไร
เนาะ ก็บอกแล้วว่าอย่าพูดแทรก
อะไรเอ่ย
เขาอินไงเขาอินมากเรื่องนางงามไง
อ๋อนางอ
นี่ไงเนี่ยิ
เขาเลยอยากจะเล่าย้อนกลับไปวันนั้นนะเจ็ดปีที่แล้ว
น ตอน อ่ะหนูพูดต่อค่ะเชิญเจ็ดปีที่แล้วหนูอยู่ไหนนะ
ยังไงคะเจ็ดปีที่แล้ว
เสร็จเสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บวันเป็นแมตช์หยุดโลกเราก็อยู่ในวัดก็เชียร์น้ำตาลเข้ารอบเชียร์
อ่า
แม่อย่างนี้เลยนะ
เอ้าอยู่ในวัดเนี่ยนะ
ในวัดแต่ว่า
สวดมนต์อยู่เนี่ยนะ
ใช่ถวายสังฆทานแต่ว่าต้องดูนางงามอยู่ในวัดเขาประกวดเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้า
แต่ดูไปด้วย
อ๋ออ๋อเพราะไปบวชต่างประเทศถูก
เออ
ไม่ได้บวชไป
ไหม
ใช่
ทำบุญค่ะวันนั้นทำบุญแต่ก็ต้อง
อ๋อ
อืม
เชียร์นางเพราะว่าหาทรงแบบนี้หาอะไรแบบนี้เขาเรียกหายากมาก
อืม
อย่างนี้ที่ว่าหายากเป็นยังไงอะ
เออ สวยประจักษ์
สวยประจักษ์
เออ
หุ่น
เออหุ่นเป๊ะ
หุ่น
หุ่นต้องเป๊ะ
อืม
อืม
แล้วก็เอวนี้ตอนนี้ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เอว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบ
โอ้
ค่ะ
เอวยี่สิบ
โห
สาม
สามเอวเล็กมาก
ตัวนิดเดียวเอง
สะโพกแล้ว cheekbone นะหนูเข้มหน้าแล้วแต่งหน้าแม่โอ้โห
จริง
สวยแบบไทยจริงๆอะเนอะ
สวยสวยสวยกินคนน่ะ
อืม
สวยกินคน
จริง
ใช่
สวยกินคน
สวยกินสวยสวยประหารน้ำตาลแพงมาก
เออ
อืม
อืมอันนี้สวยเบาหวานน้ำตาลอร่อยมาก
ใช่ใช่
<laughs>
น้ำตาลเลยเลือดสูงเลย
สูง
ด้าถามแทนกูหน่อยสิ
แต่ทีนี้อันนี้ น้ำตาล
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ไม่แต่ว่าต้องย้อนกลับไปมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมีกระแสว่าตาลอยากจะไปกลับไปประกวดมิสแกรนด์
ใช่ไหมลูก
อืม
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เออจริงไหม
คือไม่ค่ะ คือมันเหมือนแบบว่า แค่อยากอยากเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นตอนเนี้ยว่าว่าว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นก็เหมือนแบบใหม่สำหรับวงการนางงามด้วยค่ะ
อืม อ่าใช่
อืม
แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนเราเจนทุกอย่างแล้วอะไรก็เลยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นนี้
อืม อืม
แต่พอไปไปมาๆแล้วไม่เอาดีกว่า
เปลี่ยนใจเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนใจ
ใจ
<laughs> ทำงานดีกว่าค่ะ
เออ
ก็คือแบบ
มันมันเสียเวลาจริง
ก็คือไม่แบบไม่ไม่มีทางกลับไปประกวดแล้ว
ๆใช่ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการประกวดนางงามมันคือต้องต้องรักมากๆอ่ะ มันถึงจะประกวด
อืม
เพราะมันต้องเสียเงินเสียเว่
ใช
อืมอืม
ลาเสียสุขภาพจิต เป็นประสาท เป็นโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลมันเครียดมันเครียดจริง
มันเครียดขนาดมันเครียดมากเลยเหรอตอนประกวดอ่ะ
ๆ มันมันเยอะมากหลายอย่าง
หรอ
ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันได้ไม่คุ้มเสีย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าทำงานดีกว่า
เออทำงานเก็บเงินไปดีกว่า
ใช่ค่ะ
แบบนี้
อืม
ก็ได้เห็นน้ำตาลในรูปแบบของการแบบเล่นละครอะไรอย่างนี้ไป
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่หลายคนก็คิดถึงนะอยากให้แบบว่าอยู่บนเวทีเดินอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย ดูคนใหม่ ๆ ดีกว่าค่ะอืม
อืมอืม
อืมอืม
เพราะว่าหนูก็แบบเก่าแล้วอะเราก็
อืม
เราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ไปแล้ว อยากให้มีอ่าดาวใหม่
อืม
ๆ มาให้แบบทุกคนได้ติดตามดีกว่า
ฮะ
อืม
อืมค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าณวันนี้จริงๆนางงามกลายเป็นธุรกิจแล้ว
ครับ
ของบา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 งสถาบันกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำ
ใช่
อืมอืมอืม
ไป คุณคิดดูดิ
อืม
แม้กระทั่งวันนี้เราอย่าลืมนะฮะ Miss Universe เนี่ย
อืม
ตอนที่เขาเป็นของคนไทยถือเอาไว้
ใช่ของ
ใช่
เจ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องป่ะ
เคเอ็น ค่ะ
ใช่
ทำไมธุรกิจนางงามมาถึงกลายเป็นแบบว่า วันนี้ธุรกิจนางงามกับการขายของมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ
เอาง่ายๆเดี๋ยวนี้นางงามต้องขายของเป็นต้องพูดเป็น
อืมอืม
ต้องแบบสามารถเอ่อมีแฟนคลับขายของได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
หนูว่ามันแล้วแต่บริบทของเวทีด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าเหมือนทุกวันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบของการ ทำงานใหม่ ๆ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ออนไลน์ทำงานแล้วก็ออนไลน์ใคร
อืม
ๆก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันก็เป็นการหาเม็ดเงินอีกอย่างหนึ่งในอีก way นึง อย่างแบบแต่ก่อนเนี้ยสมัยแต่ก่อนนี้ Miss Universe ก็อาจจะไม่ได้มานั่งขายของจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะเป็นแบบออกงานสวยๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ นางงามก็ต้องกินต้องใช้อะแหละ
จริง
ผู้หญิงสมัยนี้
ก็จริง
โลกมันเปลี่ยนไป
เก่งฮะ
จริง
ผู้หญิง
แล้ว
จริง
ใช่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
สมัยนี้เก่ง อืมก็
อืม
อืม
ต้องทำได้หลากหลายนะ
จริงไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ครั้งที่แล้วน้ำตาลเองเนี่ยครั้งที่แล้วมาแฉกับคุณแม่
ค่ะ
โอ้โหจะเป็นประเด็นใหญ่โตเลย ทุกครั้งที่มาแฉเนี่ยเรียกว่าพ่อแท้ๆค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากๆเกี่ยวกับเรื่องพ่อถูกต้องไหม
ตอนตอน
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ก็ตอนนี้คุณพ่อเสียแล้วค่ะ
ต้องเสียใจกับหนูด้วยคุณ
ค่ะ
ครับ
พ่อเสียไป
ใช่ค่ะ
อืม
ก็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 ดีที่ได้ได้ได้ไปไหว้คุณพ่อตอนที่
นั่นเป็นครั้งครั้ง
เป็นครั้ง
ครั้ง
แรก
แรกที่ได้เจอหน้าคุณพ่อเลยเหรอ
แรกที่ได้เห็น
ใช่ค่ะ
ตอนงานศพเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ ทำไมเงียบอะคะ
ไม่แบบนึกถึงบรรยากาศไงแบบตอนที่เราไปอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็ ก็ ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> ก็ทำ ก็ทำตัวไม่ถูกค่ะ
คือแสดงว่าครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของหนูคือการไปงานศพ
ใช่ค่ะ
ของเขา
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ ก็มันคือจริง ๆ แล้วก่อนหน้าเนี้ยเหมือนเขาก็พยายามติดต่อมาแหละ แต่ว่าหนูก็เหมือนหนูไม่เคยได้สัมผัสกับความรักจากเขา หรือว่าความผูกพันจากเขา
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนอยู่กับแม่มาตลอด
อืมเพราะอยู่กันกับแม่
ก็เลยไม่รู้ว่า ใช่ค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเราต้อง ต้องทำตัวยังไง ถ้าเราเจอเขาเราต้อง เอ๊ะต้องเรียกพ่อ
อืม
หรือว่าเราจะต้องทำยังไง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลย ก็เลยไม่ ไม่ได้มีโอกาสเจอ
อืม
อืม แต่ว่าพอเหมือนแบบ อ่า ท่านเสีย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนมีทางญาติพ่อหรือเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือน ดี เอ็ม มาติดต่อมา ก็เลยโอเค เดี๋ยวไปไปให้
ก็ทำให้รู้อาชีพของคุณพ่อด้วยเพราะพ่อที่เขาอยู่เกี่ยวกับ
ป่อเต็กตึ๊งค่ะ
ปอเต็กตึง
อ๋
คือช่วยเหลือคนอยู่
อ๋อมาช่วยเหลือคน
อ
แล้ว
อยู่ตลอด
ใช่ก็ ก็วันนั้นวันที่เขาเสียก็คือก็ไป
ค่ะ
ไป ไปช่วยเหมือนกันนี่แหละค่ะ แล้วอยู่เฉย ๆ ก็เหมือนหัวใจวายไปเลย อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อซึ่งน้ำตาลเองก็ตกใจเหมือนกันเพราะพ่อก็ดูเป็นคนแข็งแรง
ก็เสียชีวิต
ใช่ค่ะ ก็ก็ตกใจเหมือนกันอืม
อืม อืม
อืมอืม
เฮ้ยแบบฟังโคสิแต่ก็โอ
อ่ะขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันเนาะ
อืม
เคก็
อืม
เรียกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
โอ๊ยแม่พอแล้ว
ที่ได้เจอ
ไม่ต้องถามแล้ว
อืมเห็น
<laughs>
เออก็แอบอึ้งกับมันเหมือนกันเนาะ
ไหมอึ้งไปเลย จริง
เออ
อย่าแตะตัว
ชีวิตเขาแบบเจอแบบ
ก็แปลกๆเนอะเอ้ยไม่แปลกๆก็
เออเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์
ล้มลุกคลุกคลานผาดโผนอยู่เหมือนกันเนอะ
อืม
ใช่ค่ะ
กว่าจะมีน้ำตาล
นางบอกนาง
<chuckles>
ในวันนี้
ชีวิตนางสนุกกว่านี้อีก
อืม
ถ้าสมมติเราได้ติดตามหลายๆครั้งกับแฉเนี่ยเราเคยสัมภาษณ์นางมา
ครับ
ฉันบอกไอ้ตาลวันนี้แกมีบ้านมีรถได้เนี่ยมึงมีรถเบนซ์กลับเนี่ยมึงเก่งสุดแล้ว
อืม
มึงเก่งกว่าเด็กที่แบบว่ามี
อืม
คือ
แบบทุกอย่างคือมันบอกพี่
ชีวิต ชีวิตหนูคือหนูไม่ได้คิดว่าแบบหนูจะมีทุกวันนี้ได้เลยอะ เออ เพราะว่ารู้สึกว่าเรา เรา เราอยู่มาแบบ แบบไม่มีจริง ๆ อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันคงไม่มีโอกาสที่จะมีแบบบ้านหลังโต ๆ รถเป็นของแบบตัวเองขับใน ในความคิดที่เราแบบอยากได้ อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกชีวิตอย่างที่น้องเคยเล่าชีวิตไม่เคยมีบ้านนะ
อืม
อืม
อยู่บ้านเช่าใช่ไหม
ชีวิตอยู่บ้านเช่ามา
อืม
เช่ายิ่งกว่าเช่าแล้วก็แค่รอเปลี่ยนไปเรื่อย
ย้ายที่ไปเรื่อยๆไม่มีอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจริง
ๆย้ายที่
ใช่
แค่จนวันหนึ่งวันที่มีบ้านก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมาไกลกว่าฝันแล้ว
อืม
โอ้โฮ เกิน เกินความฝัน อันนี้คือความฝันจุดสูงสุดของหนูเลยค่ะ ที่ ม มีบ้านเป็นของตัวเองใช่
ๆต้องมีบ้านของตัวเองและอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคุณ
อืม
ใช่
แม่กับน้องๆ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.